มื้อนี้นะครับ ตัดลำมัน มื้อที่สามนะครับ เออแล้วก็มีการ อ่ามัดแล้วนะครับ แล้วก็เก็บเสียไปกองไว้นะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีสุขุสุขคนนะครับพบพ้อกันในช่วงบรรยากาศยามเช้า สิบนาฬิกา เออเคิง สิบโมงครึ่งครับ อยู่สวนมันสำปะหลังของผมคือเก่า นะครับ เอามื้อนี้ก็สิเอาความรู้นะครับ มาฝากพี่น้องคือเก่า นะครับ อ่ามันสำปะหลัง เอออันนี้จะเป็นพันธุ์พวงเพชรครับ แล้วก็มีพันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์นะครับ เกษตรศาสตร์แปดศูนย์นะครับปนไปนำกันเลย นะครับ พี่น้องหลายคนอาจจะสงสัยว่าเป็นหยังผมคือเอา หลายพันธุ์มาร่วมกันแท้คือแนวนี้ครับ อ่า สาเหตุที่ผมเอาพันธุ์อย่างอื่นมาปนนำก็คือหนึ่งเลยนะครับ ผมต้องการพันธุ์พวงเพชรนะครับ อ่าพันธุ์พวงเพชรนี่เขาว่า อ่าผลผลิตดีนะครับ ให้ อ่าน้ำหนักหัวสดนี่หลายครับ เออแต่ว่าเปอร์เซ็นต์แป้งอาจจะบ่ได้ นะครับ แต่ว่าในส่วนของเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ตัวนั้นนี่จะเป็นพันธุ์อ่า มีมาแต่ใดแล้วนะครับ ผลผลิตก็ ก็ดีนะครับก็ดีแต่บ่ปานใดแต่ในเรื่องของเปอร์เซ็นต์แป้งนี่สิหลายครับ นะครับ ต้นอ่ามันก็บ่ ตรงนะครับ ในเรื่องของการตัดลำมันนะครับ ในช่วงที่เราถอนนี่มันอาจจะยุ่งยากจักหน่อย ถ้าเกิดว่ามันสูงหรือว่ามันเอ็นนะครับ อ่าเอ็นในช่วงที่ว่าฝนตกแล้วก็ อ่ามีลมนะครับ เขาก็เอ็นไปตามลมเนาะ นะครับ แล้วก็มาเกิดอุปสรรคในเรื่องของการตัดท่อนพันธุ์ในบัดนี้ นะครับ แต่ อ่าพันธุ์เกษตรศาสตร์แปดสิบปีนี้ผมว่าจะเฮ็ดหน่อยลงเพราะว่า มันติดใบด่างครับเออมันติดใบด่างผมก็เลือกต้นที่ว่ามันบ่ติดไว้นะครับก็เอาไว้เป็นพันธุ์ ต่อไปนะครับอ่า ข้อดีนะครับของพันธุ์เกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับ มันให้ผลผลิตดีครับ เออให้ผลผลิตดี หัว เออหัวเป็นติ่งเวลาถอนก็ตัดง่ายครับ เออ ก็ถือว่าดีไปเบิดเลยนะครับ มีแต่พันธุ์ดีๆนะครับอ่าพี่น้องนะครับเฮ็ดพันธุ์ใดแน่ลองคอมเมนต์มาบอกแหน่ ปลูกพันธุ์ไหนบ้าง นะครับ หลายคนนะครับปลูกมันสำปะหลังบ่คือกัน บางคนก็ปลูกพันธุ์เขาเอิ้นว่าอีเลี้ยงน้อยก็มี บางคนก็ปลูกพันธุ์ก้านแดงนะครับ บางคนก็ปลูกพันธุ์ก้านเขียว เอาบ่คือกันนะครับ เพราะว่าแต่ละพื้นที่เนื้อดินบ่คือกันครับ เออพันธุ์แต่ละพันธุ์ก็เหมาะสม แต่ละดินนะครับบ่คือกัน อ่าผมได้งัดหัว หัวมันสำปะหลังเดี๋ยวพาเมืองหัวครับ มึงดูอันนี้ก็ก็อ่าแผ่นพันพัน พวงเพชรนะครับ พันพวงเพชรครับ นี่ นี่ถามว่ามันดกบ่ ถ้าว่ามันขยายหัวหมดผมก็ว่าดกอยู่เด้ อืม เงานี่ผมว่าน่าจะได้อยู่ประมาณสี่โล แต่ว่าพันธุ์พันธุ์นี่เขาบอกว่าน้ำหนักหัวดีแม่นครับ มันสิมีพันธุ์พวงเพชรพันธุ์ระยองเจ็ดสองหรือว่าแปดหนึ่ง นะครับบางคนก็เอิ้นการแดงนะครับมันก็ หัวดีน้ำหนักหัวสดดีแล้วก็พันธุ์อ่าเขาเอิ้นว่าเกษตรเขียวบ่แปดเก้านะครับระยองแปดเก้ากะ หัวดีน้ำหนักหัวสดนี่ได้นะครับต่างกันกับเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์เกษตรศาสตร์เจ็ดสองนะครับพวกนั้นน่าจะเบากว่าอ่าปริมาณเออบ่แมน หัวซ้ำๆกันนะครับตัวนี้จะหนักกว่าครับ นี่แหละว่าเป็นหยังผลผลิตเขาคือออกมาดีกว่าตัวนี้ น้ำหนักเขาดีนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์แป้งจะไม่ได้นะครับสิได้อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่านี่อายุที่เขาถอนนะครับนั่นก็คือแปดเดือนขึ้นไปนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งเขาจะได้นะครับ อ่าในส่วนของลำต้น พวงเพชรนี่จะดีกว่าเพราะว่าเขาตรง เวลาตัดมันก็ตัดง่ายนะครับเวลาเก็บก็เก็บง่ายอีก แต่ว่าถ้าเกษตรศาสตร์แปดสิบแล้วก็เกษตรศาสตร์ห้าสิบนี่ลำบ่ตรงครับ เออแต่ว่าถ้าอยากให้มันงามให้มันสวยแนะนำว่าให้ปลูกห่างนะครับก็บ่ต้องห่างหลายเอาประมาณเม็ดหนึ่งพอดี นะครับอ่าในส่วนของอยากได้ลำต้นที่ว่ามันดีแต่ ยังอยากได้พันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าสิบนะครับอันนี้เอาเอาความรู้มาฝากพี่น้องนะครับอ่าสามพันธุ์ที่ผมบอกมานี่ก็ถือว่าดีทั้งนั้นเลยนะครับดีทุกพันธุ์ขึ้นอยู่กับว่าเฮาดูแลเขาเอาใจใส่เขาใส่ปุ๋ยให้เขาเพียงพอนะครับ น้ำหนักอ่า ก็ถือว่าเป็นไปตามที่คาดแต่ว่ามันอาจจะบ่ได้ทุกหัวครับ เออมันบ่ได้ทุกหัวดอกนะเออมื้อนี้ก็ ก็ถือว่า เหลือหน่อยอันนี้ก็สิให้เพิ่นแล้วบัดนี้เขาเจ้าซื้อแล้วนะครับอันนี้เขาเจ้าซื้อนะครับเหลือไว้ประมาณนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งเขาเจ้าก็ซื้อมันสิเหลืออยู่ประมาณอันนี้พวงเพชรเนาะ อันนั้นอ่ามีอยู่ทั้งหมด ห้าแถว ยาวไปฮอดปุ่นนะครับยาวลงมาหาแถว แล้วก็ฝั่งนี้ผมก็สิเก็บไว้นะครับเพื่อพี่น้องสนใจอยากได้ก็ มีพี่น้องสั่งเข้ามานะครับก็ขอบคุณนะครับมื้อวานได้ไปส่งอ่าสามออเดอร์ด้วยกันนะครับเพิ่นก็เอาคนละ อ่ากระสอบมีเจ้าหนึ่งเอาเป็น อ่า ยังก่อกระลังเออลังหนึ่งนะครับ กะบ่แพงครับพี่น้องอยากได้ก็ทักมาแต่ว่าเหลือจำนวนจำกัดเด้อนะครับเหลือบ่หลายแล้วอ่าที่เหลือเพราะว่าผมต้องเอาไปเฮ็ดพันธุ์เจ้าของนะครับสิเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะครับสิเพิ่มแปลงขึ้นไปอีก พื้นที่นี่ก็บ่ถึงสองไร่นะครับก็สิขยับไปอีกแล้วก็สิมีแปลงหนึ่งนะครับเห็นไว้แล้วนะครับก็สิเผื่อไว้ เดี๋ยวมันสิได้หาพันธุ์เจ้าของมันสิยากนะครับ มีประมาณนี้ล่ะนะครับเอาความรู้มาฝากพี่น้องคือเก่านะครับผู้ใดอยากได้ท่อนพันธุ์นะครับโทรหาผมได้เบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง สอง หก ห้า หก สาม นะครับเอาขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย